สวัสดีค่ะ พบกับเฟื่องฟ้า Channel นะคะ วันนี้ก็จะมาพบกับรายการอร่อยครบเครื่อง by เฟื่องฟ้านะคะ เฟื่องก็จะพาเพื่อนๆมาทำหมูสามชั้นผัดกะเพราใส่สะตอค่ะ วัตถุดิบของเราก็จะมีหมูสามชั้นนะคะ สะตอค่ะ ใบกะเพราค่ะ พริกกระเทียม นี่แล้วก็โขลกให้ละเอียดแล้วก็ตามด้วยกะปินิดหน่อยนะคะ เสร็จแล้วก็ตั้งกระทะให้ร้อนค่ะ ใส่น้ำมันนิดหน่อย แล้วก็ตามด้วยพริกแกงเลยค่ะ ผัดให้หอมนะคะ พอหอมแล้วก็ตามด้วยหมูสามชั้นค่ะ ก็ผัดหมูสามชั้นให้เข้ากับพริกแกงนะคะ ผัดไปเรื่อยๆให้หมูสุกนะคะ ถ้ามันแห้งก็เติมน้ำนิดหน่อยค่ะ แล้วก็ผัดให้หมูสุกแล้วก็ตามด้วยสะตอค่ะ ก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันอีกทีนะคะ เสร็จแล้วก็ตามด้วยเครื่องปรุงค่ะ เครื่องปรุงของเราก็จะมีซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย น้ำตาล เติมเสร็จแล้วก็ผัดส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ เติมน้ำนิดหน่อยค่ะ พอผัดได้ที่แล้วนะคะ ก็เติมใบกะเพราลงไปค่ะ เพื่อเพิ่มความหอมความอร่อยนะคะ ผัดคลุกเคล้ากันอีกทีนะคะ ก็เป็นเมนูง่ายๆที่เฟื่องชอบทำมากเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ลองทำทานกันดูนะคะ นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟได้แล้วค่ะ คลิปนี้ก็ขอลาไปแล้วค่ะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องเฟื่องฟ้า Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ